นี่จ้า ขนมดอกจอกนะจ้าเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยจ้านะคะ วางเป็นชั้นๆเลยจ้านะคะนี่ค่ะ ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยจ้านะคะ ก็เพิ่งดับไฟไปเองนะจ้าแล้วก็จะมาแพ็คนะจ้า นี่ดูวิธีแพ็คนะคะนี่ค่ะพอแพ็คใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่ค่ะ นะคะดอกจอกจ้านะคะนี่ค่ะ วิธีแพ็คนะจ้านี่ค่ะ นะคะ นะคะถุงหนึ่งมีกี่ชิ้นเนาะ
สี่
ถุงหนึ่ง4 ชิ้นนะคะเท่าไหร่คะ
10 บาท
4 ชิ้น10 บาทค่ะนะคะขนมดอกจอกนะจ๊ะ นี่จ้ะนะคะ ก็ทอดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกระทะกันนะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่ค่ะนะคะเพิ่งดับ เดาไปไม่นานเองค่ะนี่ค่ะแม่พิมพ์ดอกจอกนะจ๊ะ นะคะทอดเสร็จ ก็มาพักไว้ที่นี่ค่ะนะคะนี่ค่ะ นะคะพักไว้ที่นี่นะคะ แล้วก็แยกมาใส่ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็แพ็คใส่ถุงจ้า นะคะ